เรียนคณะกรรมการผลการปฏิบัติงานตามบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่เคารพทุกท่าน นายสุประสิทธิ์ กตัญญู ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านม่วงสวาสดิ์ขอเรียนนำผลการปฏิบัติงานตามบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ 2568 ดังนี้ นายสุประสิทธิ์ กตัญญู ปฏิบัติงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด โดยปฏิบัติงานเต็มเวลา โดยมีภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครู 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ในปีการศึกษา 2568 โรงเรียนได้สมัครเป็นโรงเรียนนำร่องการใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยและหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น พุทธศักราช 2568 เพราะมีความยืดหยุ่นและเหมาะสมในเรื่องการบูรณาการด้านเนื้อหาสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กที่มีครูไม่ครบชั้น ครูสามารถออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ง่าย สามารถเรียนรู้ร่วมกันได้ผ่านการเรียนรู้แบบ Active Learning ทั้งนี้ยังได้ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อและนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน และใช้การสอน DLTV ในวิชาที่ไม่มีความถนัด นอกจากนี้ โรงเรียนยังคงมุ่งเน้นการพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียน ให้ปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งเป็นไปตาม MOU ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญกับโรงเรียน โดยให้มีความเชื่อมโยงไปถึงการทดสอบตามแนวพิซซ่า โอเน็ต MT และ RT ในลำดับถัดไป ผลการดำเนินงานส่งผลให้ครูสามารถจัดกระบวนการเรียนการสอนได้อย่างอิสระและมีประสิทธิภาพ นักเรียนมีผลการพัฒนาอ่านเขียนที่ดีขึ้นโดยลำดับ จากการเปรียบเทียบผลประเมินความสามารถการอ่านและการเขียนครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 นักเรียนสามารถเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมทางวิชาการและได้รับรางวัลหลายรายการ ในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติปีการศึกษา 2568 ร่วมกับเครือข่าย ณ โรงเรียนศรีภูมิวิทยาบัลลังก์ ซึ่งแสดงให้เห็นพัฒนาการความก้าวหน้าของนักเรียน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2568 ครอบคลุม 4 กลุ่มงาน ควบคุมการดำเนินงานและเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามแผนงานและตามระเบียบของทางราชการ ใช้กิจกรรมสภานักเรียนขับเคลื่อนในส่วนของกิจการนักเรียน โดยให้นักเรียนได้แสดงออกวิถีประชาธิปไตย ความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีจิตสาธารณะช่วยงานชุมชนตามโอกาสที่เหมาะสม โรงเรียนพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เกิดประสิทธิภาพที่แท้จริง ครูและผู้บริหารลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน 100% บันทึกคัดกรองนักเรียนและจัดทำข้อมูลสารสนเทศเป็นรายบุคคล สามารถนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ได้ทันที นอกจากนี้ โรงเรียนได้ร่วมมือกับเครือข่ายการศึกษาเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาในกิจกรรมต่างๆ และขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขให้มีผลเชิงประจักษ์ ผลการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนบ้านม่วงสวาสดิ์สามารถบริหารจัดการศึกษาเป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย หลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หลักธรรมาภิบาล ครูและบุคลากรไม่มีผู้ถูกร้องเรียนทางวินัยร้อยละ 100 ไม่มีนักเรียนในเขตบริการออกกลางคัน ได้รับทุนการศึกษาทุกคน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนได้ใช้กลยุทธ์การพัฒนางานทุกด้าน โดยเน้นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการในโรงเรียนและพัฒนากระบวนการเรียนการสอน พัฒนาให้เป็นเว็บไซต์ระบบสารสนเทศ ศูนย์สารสนเทศโรงเรียนบ้านม่วงสวาสดิ์ในด้านนวัตกรรมการบริหาร โรงเรียนใช้รูปแบบการพัฒนา 3D 4 หน้า 5 สร้างระยะที่ 2 กำหนดแนวทางการดำเนินกิจกรรมที่สามารถปฏิบัติได้เป็นรูปธรรมและครอบคลุมทุกประเด็น มีการประเมินการใช้รูปแบบการพัฒนาเพื่อนำไปพัฒนาให้ดีขึ้น และจัดกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนให้เกิดประสิทธิภาพจริง ผลการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนบ้านม่วงสวาสดิ์มีเว็บไซต์ระบบสารสนเทศม่วงสวาสดิ์ Information Center ที่ครอบคลุมทุกกลุ่มงานเป็นปัจจุบัน ถูกต้องสามารถเข้าถึงได้และนำไปใช้ในกระบวนการพัฒนาการจัดการภายในโรงเรียนได้จริง ครูและบุคลากรมีทิศทางในการปฏิบัติงาน ทำงานเป็นทีม สามารถใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาบุคลิกภาพของตนเองทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มีคุณธรรมจริยธรรม และพื้นฐานวิชาชีพเหมาะสมตามวัย ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้พัฒนาเครือข่ายการพัฒนา ตามรูปแบบการพัฒนาประเด็นการสร้างเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และจัดกิจกรรมส่งเสริมให้มีความต่อเนื่อง มีการประชุมประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมเครือข่ายด้านวิชาการและวัฒนธรรมท้องถิ่น และมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงเรียนให้ผู้ปกครองและชุมชนรับทราบอย่างสม่ำเสมอ ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านม่วงสวาสดิ์มีเครือข่ายในการพัฒนาที่เข้มแข็ง ครูใช้ระบบเครือข่ายในการประสานงานและดำเนินกิจกรรมในการพัฒนาส่งเสริมกิจการนักเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการเครือข่ายวิชาการ และได้รับการอบรมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นักเรียนได้ปฏิบัติตนด้านจิตอาสา กิจกรรมสาธารณประโยชน์ และได้รับความร่วมมือในการระดมทรัพยากรจากเครือข่ายการศึกษาในปีการศึกษานี้ รวมงบประมาณกว่า 300,000 บาท ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายสุประสิทธิ์ กตัญญู เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ รวมถึงการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง และนำมาขยายผลให้แก่ครูและบุคลากร นักเรียน มุ่งเน้นให้เกิดความเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมการทำงาน ให้มีความทันสมัย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาขับเคลื่อนงานทั้ง 4 กลุ่มงาน มีระบบสารสนเทศเป็นเครื่องมือในการลดภาระด้านเอกสารของครูและบุคลากร ครูได้รับการนิเทศและการเสริมสร้างความรู้ในการพัฒนาวิชาการพัฒนางาน และพัฒนาวิชาชีพจากผู้บริหาร และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปแบบ PLC อย่างสม่ำเสมอ ผู้เรียนได้รับการเสริมสร้างประสบการณ์และแก้ไขปัญหาต่อเนื่อง และได้แสดงออกในด้านความรู้ ความสามารถและความถนัดตามศักยภาพของตนเอง องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นายสุประสิทธิ์ กตัญญู ได้ดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญที่เป็นจุดเน้น ทั้งในเรื่องดำเนินการตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ไม่มีนักเรียนตกหล่นหรือออกกลางคัน โครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ นโยบายลดภาระครูและบุคลากร และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยโรงเรียนมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับภัยต่างๆ และมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยจากแผ่นดินไหวและอัคคีภัย องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายสุประสิทธิ์ กตัญญู มีความยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กระทำในสิ่งที่ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ มีจิตสาธารณะ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2568 ในด้านการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ได้แก่ การพัฒนาระบบนวัตกรรมวิชาการ Academic Innovation System เพื่อสนับสนุนการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศดิจิทัล เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน และแก้ไขปัญหาด้านการอ่านและการเขียน โดยให้ครูใช้ผลการทดสอบอ่านเขียนแต่ละครั้งไปวางแผนสร้างนวัตกรรมของตนเอง ในการพัฒนากระบวนการอ่านและการเขียนอย่างมีเป้าหมาย ผลลัพธ์ที่ได้ โรงเรียนมีระบบนวัตกรรมด้านวิชาการ Academic Innovation System ฐานข้อมูลด้านการอ่านและการเขียน ผู้ใช้นวัตกรรมส่งเสริมและพัฒนากระบวนการอ่านและการเขียน ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินห้องเรียนอ่านออกเขียนได้ 100% ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2567 เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2568 และในการประเมินการอ่านและการเขียนในครั้งที่ 2 นักเรียนมีผลการอ่านที่พัฒนาขึ้น ไม่มีนักเรียนปกติที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ นับว่าเป็นความสำเร็จในระดับหนึ่ง ซึ่งโรงเรียนยังต้องพัฒนาในระดับต่อไป